เรากำลังนั่งอยู่ที่ป้อมปราการ ซึ่งเป็นป้อมที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาเมืองให้ปลอดภัยจากศัตรู ถ้าเราถามว่าชีวิตของเราก็เป็นเมืองเมืองหนึ่ง เราคงต้องมีป้อมปราการของชีวิต ก็คือสติปัญญาของเรา ที่จะป้องกันชีวิตของเรา ไม่ให้โลกที่เข้ามากระทบหรือท้าทาย ทำให้เราต้องรู้สึกท้อแท้และผิดหวัง ถ้าอยู่กับโลกที่มากระทบ เรามีสติปัญญารู้ทันไหวใจตื่นอยู่เรื่อยๆ เราก็จะมีศิลปะในการใช้ชีวิตที่อยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลก และอยู่กับโลกอย่างเหนือโลกได้ค่ะ คนรุ่นใหม่ที่กำลังเดินทางถักโลกด้วยธรรมไปกับเรา ต้องฝึกที่จะมีป้อมปราการแห่งใจ ก็คือการมีสติปัญญาที่จะอารักขากายใจของเราให้ปลอดภัย เมื่อมีโลกมาท้าทาย ให้เราต้องสับสนและวุ่นวาย ขอให้มีสติอารักขาจิต รู้ทันไหวใจตื่น จึงรู้ทันอารมณ์ เมื่อรู้ทันอารมณ์ก็ไม่หลงอารมณ์ เมื่อไม่หลงอารมณ์ เราก็รอดและปลอดภัยนะคะ เดินทางสู่เป้าหมายของคุณอย่างมีหลักชัยของชีวิตไว้ และสามารถที่จะป้องกันชีวิตของคุณให้รอดจากโลก เพราะรู้ทันโลก เมื่อรู้ทันโลกไม่หลงโลก คุณก็จะปลอดภัยด้วยสติปัญญาเช่นนี้ค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน